สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกรที่เป็นคนโสดนะคะ มีหลายๆคนถามว่าโสดแบบไหนดูได้บ้างนะคะ ก็จะเป็นแบบโสดสนิทเลย โสดไม่มีใครนะคะ ดูได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยนะ แต่ว่ายังไม่ได้มีสถานะความสัมพันธ์ อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่จะคุยกัน หรือเป็นคนโสดที่ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อ่า ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ประกอบได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่เปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วเรื่องราวที่ไพ่ทาโร่สื่อออกมานะคะ สอดคล้องนะกับเรื่องราวของคุณก็สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง หรือว่าดูเพื่อที่จะ เตือนสตินะคะ ตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะ เอ่อ คลิปนะคะ เดือนมกราคมจะมาช้าหน่อย ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงสิ้นปีนะคะ ไม่ป่วยเนาะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ อัดคลิปนะคะ แล้วก็ลง ได้ทันท่วงทีนะคะ เหมือนกับทุกครั้งที่ไม่ลงเนาะ ก็พยายามนะคะ กลับมาตอนนี้เสียงกลับมาแล้วหายแล้วนะคะ ก็พยายามที่จะ รีบนะคะ อัดคลิปแล้วก็รีบลงให้เพื่อนๆให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ขอดูอดีตก่อนเนาะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคนโสดนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคย คุยหรือว่าดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความต่างทางด้านอายุนะคะเนาะค่อนข้างที่จะมีความห่างกันพอสมควรนะคะ อย่างเช่นแบบห้าปีเจ็ดปีสิบปีอะไรประมาณนี้นะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะมารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา แนวโน้มความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดนะคะ มองว่าตัวคุณน่ะหรือ เขาเรียกว่าคนทั้งคู่อะค่ะคุณคนโสดอาจจะเป็นคนโสดที่แบบ ทำไปชอบใครสักคนนึงแล้วก็เหมือนกับอยู่ในช่วงระหว่างการ ทำความรู้จักกันอะไรประมาณนี้นึกออกปะเออนะคะความสัมพันธ์มัน ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้รวดเร็วแล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไป มันอยู่ใน step ที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะยังยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังปลอดภัยอยู่แต่เอ่อไม่รู้สึกว่าในที่นี้ค่ะ เมื่อทำความรู้จักกันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วอะนะคะไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเริ่มที่จะนิ่งมากขึ้นนะคะเอ่อไม่ตัวคุณก็ตัวเขาอะค่ะเหมือนกับอยากจะชะลอนะคะชะลอแบบ step ความสัมพันธ์ให้มันแบบช้าลงอยากจะดูคนคนนี้ไปนานๆนะคะอยากจะแน่ใจก่อนก่อนที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้มากกว่านี้แต่ถามว่ามีแบบความชอบไหมชอบใช่มันชอบแน่นอนไม่ชอบก็ไม่คุยแหละเนาะนะคะชอบค่ะนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมี passion ต่อกันค่อนข้างที่จะมีแรงดึงดูดนะคะซึ่งกันและกันแต่ว่า เหมือนชาวธาตุดินน่ะพยายามที่จะ ดึงสติตัวเองว่าเอ้ยช้าๆนะช้าๆนะอะไรประมาณนี้นะคะเนาะทั้งที่แบบ ความชอบนี่คือ เกินร้อยมากนะคะคนคนนี้คือแบบ เจ้าเสน่ห์มากนะคะแล้วก็โดนเส้นสุดๆเลยนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดที่ในอดีตที่ผ่านมามีคนถูกอกถูกใจเนี่ยนะคะในช่วงเดือนมกราคมเนี้ยนะคะจะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไหมหรือว่าความสัมพันธ์มันจะคืบหน้าไปในทิศทางไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Fool ค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะและเป็นไพ่แฮงแมนนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้ความสัมพันธ์ที่ ตัวชาวธาตุดินอะพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะชะลออ่ะชะลอไม่ให้มันไปไกลกว่านี้ไม่ให้มันแบบไปเร็วกว่านี้เราอยากจะอ่า back step กลับมานิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเราอาจจะแบบกลัวกลัวว่าเอ้ยเขาจะไม่จริงจังไม่จริงใจกับเราไหมเรากลัวที่จะเสียใจอีกอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าชาวธาตุดินนะพยายามเตือนตัวเองมาตลอดนะคะแล้วในณปัจจุบันในเดือนมกราคมนี้คุณก็ก็พยายามที่จะเตือนตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเอ้ย คนคนนี้ อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่าคุณพยายามที่จะไปแบบสบายๆค่ะไม่กดดันไม่กดดันในที่นี้หมายถึงไม่กดดันตัวเขาไม่กดดันตัวเองและไม่กดดันความสัมพันธ์นะคะยังอยากที่จะอยู่ต่อแต่ว่าก็พยายามที่จะเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกันว่าเอ้ยอย่าอย่าเร่งรีบนะให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเอ่อ มันมันคงจะเสียใจอีก ถ้าถ้าหากว่า กับคนคนนี้มันจะเสียใจอีกอะ่ะก็ไม่อยากให้เสียใจมากเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยเออมันรู้สึกว่าชาวธาตุดินพยายามเตือนเตือนตัวเองอยู่อยู่เรื่อยๆนะคะว่าให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์ อืมให้ไปแบบสบายๆเรื่อยๆไม่ต้องกดดันตัวเองอะไรประมาณนี้อะค่ะอืมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในเรื่องของความคิดและความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะขอดูของชาวธาตุดินก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกนะคะของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรที่มีต่อคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้นะคะคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะมาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะก็กล้าๆกลัวแหละอืมนะคะไพ่เอ่อ The Hierophant นะคะ หกถ้วยค่ะและเป็นไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรืออาจจะเป็น ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ นะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคุณคุณชอบเขาแหละอืมนะคะมันก็ชอบแหละเนาะไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมาแต่ยังมีความกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ยังมีความไม่มั่นใจนะคะเอ๊ะจะให้ดีไม่ให้ดีเนาะใจเราอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็พยายามที่จะคิด เขาเรียกว่ามองโลกในแง่ดีอะมองมองความรักครั้งนี้ในแง่บวกมากยิ่งขึ้นอ่ะนะคะแล้วก็ มีความคาดหวังอยู่ลึกๆค่ะว่าคนคนนี้ จะเป็นคนของคุณเป็นคนที่ดีที่จะสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะอะไรประมาณนี้ก็คืออยากจะพัฒนานั่นแหละนะคะอยากจะไปข้างหน้านะคะอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นในทิศทางที่มันดีด้วยนะคะตรงนี้เนาะซึ่งไม่รู้สึกว่าคุณคุณค่อนข้างที่จะมีความหวังกับคนคนนี้แต่ก็พยายามที่จะเตือนตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยใจเย็นๆอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดคิดถึงนะคะคนคนนั้นค่ะนึกถึงหน้าเขานะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะขอดูหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Strength นะคะ Wheel of Fortune ค่ะ แปดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The Star ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาว ราศีกุมลัคนากุมนะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความต่างกันมากๆ อย่างเช่นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะ อายุศาสนาวัฒนธรรม หรือแม้แต่กระทั่งเขาเรียกว่านิสัยที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะเนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ ไม่รู้สึกว่า คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุดิน เขาค่อนข้างที่จะ ยอมนะ อืมค่อนข้างถ้าถ้าหากว่าเขาเป็นเป็นผู้ชายอะค่ะ ไม่รู้สึกว่าเขายอม ยอมที่จะลดอีโก้ตัวเองลง ยอมที่จะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์ หมายถึงเขาฟังคุณมากขึ้น ฟังคุณในที่นี้หมายถึงว่า โอเค คุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ เขาฟัง เขา ไม่ได้ขัดคุณน่ะ เออ แล้วเขาก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับปรุงนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า ให้อยู่ได้ ให้ได้อยู่ศึกษา นิสัยใจคอกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม แต่ลึกๆแล้วอะค่ะ ถามว่า ถ้าหากว่าคนที่ชาว ธาตุดินพฤษภกันมังกรคุยอยู่เป็นชาวสิงห์นะ แล้วเขาเป็นผู้ชายอะนะคะ ตรงเนี้ยคุณต้องระวังนะ ระวังการ เขาเรียกว่า คือการยอมของเขาอะมันจะแฝงไปด้วยความกดดัน กดดันของเขาอะค่ะ ไม่ คือไม่ได้กดดันคุณนะ แต่กดดันเขา นึกออกปะ กดดัน เขาจะกดดันตัวเองว่า เอ่อ เขาเรียกว่า คือตอนแรกก็ยอมแหละ แต่พอนานๆเข้าอะค่ะ เอ่อ เมื่อ เมื่อเขายอมมากๆอะ มันจะกลายเป็นว่าเขากดดันตัวเอง แล้วกลายเป็นว่าเมื่อคุณสามารถที่จะเรียกร้องหรือว่าควบคุมเขาได้อะ เขาจะเกิดอาการแบบอึดอัด อืม อึดอัดใจ อึดอัดกาย รู้สึกอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกแบบ พูดไม่ได้ ทำไม่ได้ ทำนู่นทำนี่ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังว่าเขาจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่สบายใจ ดังนั้น ถ้าหากว่าถึงช่วงระยะเวลาหนึ่ง ถ้าหากว่าเขารู้สึกว่าไม่ ไม่ ไม่มีความหวังในความสัมพันธ์นี้แล้วกับคุณน่ะ เขาก็พร้อมที่จะ move on เช่นเดียวกัน แต่ถามว่า move on ในที่เนี้ย มันจะเกิดการแบบโกรธกันเกลียดกันไหม ไม่นะคะ เขาก็จะยังคงสถานะหรือว่าสภาพความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แต่ความสัมพันธ์ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ แต่อันนี้คือในอนาคตนะ ในสิ่งที่เขาคิดอะ แต่ตอนนี้เขายอม ถ้าหากว่ายิ่ง ยิ่งยังไม่ได้เป็นแฟนกัน แล้วเขายอมคุณขนาดเนี้ยนะคะ คุณต้องอย่าไปบังคับเขานะ อืม โดยเฉพาะถ้าหากว่าชาวธาตุดินเนี่ยคุยกับชาวสิงห์ ตรงเนี้ยต้องระมัดระวังนะคะ ความอยากจะควบคุม control นะคะ ประมาณว่า เอ้ย ฉันบังคับเขาได้อะ เรา เราห้ามเขาไม่ให้เขาทำตรงนั้นตรงนี้ได้ เอ้ย เขาก็ฟังอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันอาจจะ เกิดความแบบกดดันอีกฝ่ายหนึ่งทำให้เขาอึดอัดได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ถ้าถามว่าปัจจุบันนี้โอเคแหละ เขาก็ยังมีความหวังนะคะ ที่ที่คุณจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เช่นเดียวกับที่คุณคาดหวังกับเขาเช่นเดียวกันนะคะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดกับคนที่คุณคิดถึงจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตเนาะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ควีนถือดาบค่ะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมมิถุนตุลกุมอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ต้องเขาเรียกว่าระมัดระวังความอย่างที่ไม่บอกแหละว่า ถ้าหากว่าณปัจจุบันเนี้ยนะคะ คุณสามารถที่จะห้ามหรือว่า อนุญาตให้เขาทำหรือไม่ทำอะไรอะ่ะ เออ ในอนาคตอ่ะเขาอาจจะไม่ยอมคุณแล้วก็ได้ แล้วมันยังไม่เป็นแฟนกันอะแล้วคุณไปควบคุม control เขาขนาดนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะอึดอัด แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะเลือกที่จะ เขาเรียกว่าไม่ไปต่อ ไม่พัฒนาต่อในความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นตรงนี้ไพ่ขึ้นมาบอกให้ระมัดระวังมากกว่านะคะเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่โอเคเราไม่ได้ควบคุม control เขาแหละนะคะ แล้วก็มีอะไรก็แชร์กันนะคะ มีอะไรก็พูดคุยกันนะคะ อยากจะให้เปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะได้ไม่น่าเบื่อ นั่นเองนะคะ หรือคุณอาจจะเบื่อเขาก็ได้นะคะ ดังนั้นลองมองหา passion นะคะ มองหาสิ่งที่อยากจะทำร่วมกันเพื่อที่จะหาประสบการณ์ร่วมกันแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอซึ่งกันและกันที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นคนรักกันนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดนะคะ ขอคำแนะนำค่ะคำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่หกดาบค่ะ ห้าดาบนะคะ และเป็นไพ่สองไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดไพ่ทาโร่แนะนำว่า อย่าเอาแต่ใจเกินไปนะคะ อย่าสร้างกฎเกณฑ์ข้อบังคับหรือว่าเขาเรียกว่าด้วยด้วยด้วยนิสัยใจคอของชาวธาตุดินนะคะ เป็นคนที่เป๊ะเป๊ะในที่นี้หมายถึงว่าคนที่จะเข้ามา พัฒนาความสัมพันธ์กับเราต้องเป็นแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ คุณอย่าไปยึดติดแบบนั้นมากเกินไป อย่าเอาแต่ใจ นะคะ อย่าเขาเรียกว่า ควรจะให้โอกาสกันน่ะ เออ นะคะ ในการศึกษาดูใจ ในการปรับเปลี่ยน ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะปรับจูนเข้าหากันได้ มันร้อยพ่อพันแม่เนาะ มันไม่ ไม่ มันไม่มีใครหรอกค่ะที่จะเกิดมาแล้วแบบอยู่ร่วมกันได้อย่างแฮปปี้ ไม่แม้แต่กระทั่งที่จะเกิดขึ้นได้กับ พี่น้องที่คลานกัน คลานตามกันมา หรือแม้แต่กระทั่งแบบพ่อกับแม่เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นมันต้องอาศัยการปรับจูนนะคะ การ เอ่อ เขาเรียกว่าปรับปรุงนะคะ ยอมเจอกันคนละครึ่งทางนะคะ ไม่เอาชนะคะคาน ไม่อยากจะชนะ เอ่อ เขาเรียกว่าหวังแต่ หวังแต่อยากจะเอาชนะนะคะ มันไม่มีใครชนะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ แพ้คือแพ้ทั้งคู่นะคะ ดังนั้นใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆดูไปค่ะ แล้วก็ลดความเป็นตรรกะตัวตนอีโก้ของตัวเองลงนะคะ ชาวธาตุดินนะ ความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสที่จะไปต่อสูงมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ